หุ่นพยนต์อยู่กับพระคนเห็นเป็นพระ โดยอีกประสบการณ์ของหลวงพี่ช้าง เป็นประสบการณ์แรกของหลวงพี่ช้างซึ่งอยู่วัดช่องลมแม่กลอง ท่านได้ไปกิจนิมนต์กับพระอาจารย์โกวิทวัดเทพอาวาสที่กรุงเทพ เป็นโรงงานและทางเจ้าภาพได้นิมนต์พระคุณเจ้าหลายวัด และหลวงพี่ช้างเป็นพระผู้น้อย เมื่อไปถึงโรงงานปรากฏว่ามีพระนั่งอยู่หนึ่งรูป หลวงพี่ช้างจึงขอเข้าห้องน้ำเพราะเดินทางมาไกล เมื่อทำกิจในห้องน้ำเสร็จก็มานั่งที่อาสนะโดยโยมเจ้าภาพ ก็บอกให้ลูกน้องนำน้ำมาถวายพระ ลูกน้องก็นำมาถวายที่อาสนะว่างที่ไม่มีพระนั่ง หลวงพี่ช้างนั่งมองอยู่ก็งงและแปลกใจอยู่ เราก็นั่งอยู่นี่ทำไมไปถวายอาสนะว่าง และหลวงพี่ช้างจังหวะไม่ค่อยมีตังค์เลยบอกให้พี่อาคมว่ามากิจนี้ขอให้ได้ตังค์เยอะๆ พอกลับไปถึงวัดเปิดซองดูปรากฏว่าเจ้าภาพถวายมา สี่พัน บาท บอกว่าผมตกใจหมดเลย ผมเป็นพระใหม่ด้วย ตั้งแต่บวชมาไม่เคยที่จะมีโยมถวายมาขนาดนี้เลย นี่เป็นครั้งแรก และมีประสบการณ์เกี่ยวกับหุ่นพยนต์เยอะพอสมควร จากประสบการณ์จริงของหลวงพี่ช้าง และปัจจุบันนี้ท่านเจ้าอาวาสก็เมตตา ซึ่งเมื่อก่อนไม่สนใจ ไม่แจกกิจนิมนต์ให้ ต้องใช้เงินจากที่บ้าน และขอให้ผู้ใช้หุ่นพยนต์วัดช่องลมจงประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง และปลอดภัยตลอดไป ฝากกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง กดติดตามช่องวัตถุมงคลหลวงพ่อจืดลูกศิษย์และประสบการณ์ด้วยครับ ขอบคุณครับ